การวางขนแปรงทำมุม 45 องศา ขยับไปมาทีละหนึ่ง
การแปรงฟันให้ถูกวิธีเป็นเรื่องที่สำคัญที่หลายคนมองข้าม ลองมาเช็คดูกันนะคะว่าเราแปรงฟันถูกต้องแล้วหรือยัง เริ่มตั้งแต่การเลือกใช้อุปกรณ์ในการแปรงฟัน อุปกรณ์สำหรับการแปรงฟันก็จะมีแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะคะ แปรงสีฟันที่ดีควรเลือกใช้ขนแปรงที่อ่อนนุ่ม ด้ามจับถนัดมือ แล้วก็หน้าตัดตรง แนะนำว่าควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ 3 เดือน หรือว่าเมื่อแปรงสีฟันเสื่อมสภาพ เราควรเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพราะว่าฟลูออไรด์มีส่วนช่วยในการป้องกันฟันผุ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันค่ะ วิธีการแปรงฟันที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ คือการแปรงฟันด้วยวิธีขยับปัด โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ เราควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากขวาไปซ้าย หรือซ้ายไปขวาก็ได้ค่ะ โดยฟันจะมีหลายด้าน เราควรแปรงฟันให้ครบทุกด้าน 1. เราจะเริ่มจากฟันด้านนอก โดยเราจะเอียงขนแปรงทำมุม 45 องศากับตัวฟัน จากนั้นขยับแปรงสั้นๆ 1-5 ครั้ง ในฟันบนเราก็จะใช้วิธีการขยับแล้วปัดลง และในฟันล่างนะคะ เราก็จะใช้วิธีการขยับแล้วปัดขึ้น แปรงแบบนี้ให้ครบทุกซี่ของฟันด้านนอก 2. ฟันด้านใน จะใช้วิธีการแปรงแบบเดียวกันกับการแปรงด้านนอก คือ เอียงขนแปรงทำมุม 45 องศา ขยับสั้นๆ แล้วก็ปัดออก เช่นเดียวกันกับฟันด้านนอก 3. ฟันหน้าด้านใน จะเป็นด้านที่ใช้การแปรงไม่เหมือนกับด้านอื่น เราจะตั้งแปรงให้ขนานกับตัวฟัน ให้ขนแปรงแนบกับตัวฟันด้านใน แล้วขยับแปรงสั้นๆ 1-5 ครั้ง แล้วปัดออก ทำแบบนี้ไปทีละซี่ จนครบทุกซี่ของฟันด้านหน้า 4. ด้านสุดท้ายคือด้านบดเคี้ยว คือเราจะตั้งแปรงให้ขนานกับด้านบดเคี้ยว แล้วค่อยขยับขนแปรงสั้นๆ 5-10 ครั้ง จากนั้นทำให้ครบทุกซี่ของด้านบดเคี้ยว ทั้งบนและล่าง หลังจากที่เราแปรงฟันจนครบทุกด้านแล้วนะคะ เราอย่าลืมแปรงลิ้นด้วย เพราะลิ้นเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก โดยเราจะตั้งแปรงตั้งตรง แล้วแปรงตั้งแต่โคนลิ้นยันปลายลิ้นประมาณ 10 ครั้ง แต่ให้เราระวังเรื่องการใช้แรงในการแปรงฟันที่มากเกินไป เพราะมันจะทำให้เกิดคอฟันสึกได้ และอาการของคอฟันสึกเหล่านี้ หากปล่อยทิ้งไว้ ก็อาจจะมีการเสียวฟันตอนดื่มน้ำ และหากทิ้งไว้นานเกินไป ไม่ยอมมาพบทันตแพทย์ ไม่นานเกินรอ คุณอาจต้องสูญเสียฟันซี่นี้ไปก็ได้ หลังจากที่เรารู้จักการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันแล้ว เรามารู้จักการใช้ไหมขัดฟันกันค่ะ ไหมขัดฟันเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยทำความสะอาดช่องปากควบคู่กับการแปรงฟัน เพราะการใช้ไหมขัดฟันจะช่วยกำจัดคราบแบคทีเรีย และเศษอาหารที่อยู่บริเวณแปรงสีฟันเข้าไม่ถึง การใช้ไหมขัดฟันทุกวันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและควรทำให้ได้อย่างน้อยวันละ1ครั้ง เริ่มแรกเราจะดึงไหมขัดฟันออกมา 18 นิ้ว หรือยาวประมาณข้อศอกของเรา หลังจากนั้นพันไหมขัดฟันที่นิ้วกลาง ให้เหลือพื้นที่ประมาณ 1-2 นิ้ว ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือในการจับบังคับไหมขัดฟัน เริ่มจากเราจะเลื่อนไหมขัดฟันลงเบาๆที่ซอกฟัน โอบไหมไปที่ตัวฟันด้านใดด้านหนึ่ง แล้วจึงถูไหมขัดฟันเบาๆ จนรู้สึกว่าสะอาด หลังจากนั้นให้โอบไหมไปอีกด้านของตัวฟัน แล้วขัดเบาๆ เมื่อรู้สึกสะอาดดีแล้ว ให้ค่อยๆเลื่อนไหมออกจากซอกฟัน ม้วนเก็บไหมขัดฟันส่วนที่สกปรกเก็บไว้ แล้วปล่อยไหมขัดฟันส่วนที่สะอาดออกมา แล้วทำซี่ต่อไปให้ครบทุกซี่ หลังจากที่ทุกท่านได้ทราบถึงการแปรงฟันที่ถูกวิธี และการใช้ไหมขัดฟันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำไปใช้เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี และสุขภาพฟันที่แข็งแรง โดยแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง เช้าและก่อนนอน นาน 2 นาที เพื่อให้แน่ใจว่าฟันสะอาด และงดกินอาหารหลังการแปรงฟัน 2 ชั่วโมง เพื่อให้ฟลูออไรด์ได้ออกฤทธิ์ป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอย่าลืมใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีโดย
กัดฟันแปรงทำมุม 45 องศา
กองทันตกรรม โรงพยาบาลค่ายสุรนารีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขยับไปมาทีละ 1-2 ซี่ขยับเลื่อนทีละนิด ลองมองดูดีๆว่าทั่วถึงทุกซี่
ก่อนจากกันไปอย่าลืมสแกน QR Code เพื่อทำแบบทดสอบให้พวกเราด้วยนะคะ
ทั้งปาก แล้วเธอฟันบนเน้นย้ำว่าต้องปัดลงฟันล่างห้ามหลงเราต้องปัดขึ้นยาสีฟันที่ใช้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
นั้นควรคำนึงจะเลือกนึกถึงต้องมีฟลูออไรด์